เปิดข้อความตั๊ก มยุราฝากเข้าแดนแรก จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นางงามสาวสวย กวางฟ้ารุ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความให้กำลังใจพิ้งกี้สาวิกาเพื่อนคนสนิทโดยได้ระบุข้อความก่อนที่จะไปเยี่ยมเพื่อนว่าหากใครมีข้อความอยากบอกอะไรพิ้งกี้สามารถเขียนให้กำลังใจได้ที่นี่กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้โดยเธอจะส่งต่อข้อความให้พิ้งกี้ได้อ่านซึ่งตั๊ก มยุราก็ได้เขียนข้อความเอาไว้ถ้ามีโอกาสไปเยี่ยมน้องอีกฝากบอกว่าพี่ตั๊กเป็นกำลังใจให้น้องและคุณแม่ขอให้สู้คนเราเกิดมาคงไม่มีใครอยากทำผิดนะนอกจากนี้ยังมีหยกธัญกันธนกิจธนานนท์ได้มาโพสต์ว่าเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะพี่กี้เข้มแข็งนะคะหญิงแย้ได้โพสต์ว่าเป็นกำลังใจให้นะคะล่าสุดทางทีมงานได้รับรายงานว่ากวางฟ้ารุ่งได้เดินทางไปเยี่ยมสาวพิ้งกี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดตั๊กเปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวเผยว่ารู้สึกสงสารแต่เรื่องผิดไม่เกี่ยวก็ต้องว่าไปตามผิดทุกคนต่างมีความโลภด้วยกันทั้งนั้นพิ้งกี้ก็เหมือนลูกหลานของเราในวงการบันเทิงจริงๆอยากให้กำลังใจเขาเพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนทันทีห่วงและเห็นใจอยากให้คิดดีๆจะทำอะไรต้องคิดดีๆอย่าโลภไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนอกจากการทำงานไม่มีใครในโลกนี้อยากทำผิดน้องอาจจะอยากได้ตังค์แต่ไม่รู้ว่าจะติดนานคิดว่าหนึ่งกำลังใจของเราจะช่วยพิ้งกี้ได้บ้างเราไม่ชอบการไปเหยียบย่ำลองคิดถ้าเป็นคนในครอบครัวเราถ้าไปทำอะไรเราก็อยากให้อภัยเขาส่วนตัวพี่ตั๊กจะลงทุนอะไรก็ตามให้แบ่งตังไว้สำหรับเรื่องอื่นด้วยอย่าไปเล่นทั้งหมดหุ้นก็เคยเล่นแล้วประสบการณ์เยอะแต่กรณีของพิ้งกี้ไม่เคยเล่นหรือแวบๆผ่านมาเพราะถึงจะมีคนมาแนะนำให้เล่นก็ไม่เล่นเพราะมองว่าไม่มีอะไรทำกำไรให้เราได้สูงขนาดนี้เรียกได้ว่าแม้จะไม่เคยมีโอกาสร่วมงานกับนางเอกสาวตาคมพิ้งกี้สาวิกาแต่นักแสดงมากฝีมือตั๊ก มยุราก็ได้ส่งกำลังใจฝากไปทางเพื่อนซี้สาวพิ้งกี้สาวิกาถือเป็นมิตรภาพคนบันเทิงดีๆอีกด้วย